สวัสดีครับ FC ของ Savang Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านนาเกาะ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์มาเยี่ยมน้องสาวนะครับมาดูว่าสวนจะมีอะไรบ้าง ปีกายเราเคยมาถ่ายทีหนึ่งแล้วนะครับวันนี้จะมาดูมีอะไรบ้าง ตามมาดูเลย วันนี้เมนต้น สะอมสะอม สะอมหรือว่าผักภาษาลาวอะไรผักขะเนาะคุณเราปลูกไว้หลายได้น้องสาวคุณนะ ปาดยอดใหญ่ขนาดสะอมสะอมคุณนะ นี่ชะอมบ้านน้องสาวเลยนะคุณนะ ตัวนี้เขาตัดเรื่อยๆนะนี่ นี่ยอดสะอมบ้อทุกไม่ธรรมดา มีกี่ต้น10 กว่าต้นนี่ ชะอมชะอมโอ้สวนชะอมเนี่ย คุณนะ สวยงามมาก สะอมสะอมดูก่อนนู่นนะต้นนี้ใหญ่จังเลยนะคุณ โอ้ โหโหโหนะ อยู่แคนาดาเนี่ยจะเอามาทำอะไรเนี่ยสิแกงหน่อไม้นะ เบิ่งดูพี่น้องโอ้ตัดกำลังแตกออกมาเลยเนี่ย คุณนะ โอ้โห สะท้อนแสงไม่ได้ ต้องมาทางนี้ ชะอมแต่ละต้นนี่1 2 3 4 5 6 7 10 ต้นโอ้โห เหลือกินเลย นี่สวนชะอมบ้านน้องสาวนะครับอยู่ที่เพชรบูรณ์ ดูดูดูนู่นเนี่ย เขาไปรับผม 3-4 วันอยู่กรุงเทพกลับมาขึ้นเยอะแยะเลยนะเนี่ย นี่ชะอม สวนชะอมนะโอ้กินฟุ้งเลย <laughs> ชะอมชะอมนี่บ้านของลุงคริส สวนชะอม นี่นะคุณดูดูโอ้สะท้อนแสงไหม เลื่อมตาเนาะนี่ ไปดูพืชต่อไปไม่รู้ชื่อเลยน้องสาวมายังบอกว่ามีอะไรบ้าง นี่จะสวนชะอมรุ่นนี้ข้างบ้าน หลังบ้านตัวนี้นะ ไปดูไปข้างหน้า แดดออกข้างในไปดูข้างหน้าบ้าง มาถึงที่นี่โอเคโอเค เดี๋ยวจะพาไปดูมะพร้าว มีอะไรบ้างอยู่แถวนี้เป็นอะไรวะตัวนี้สงสัยจะเป็นต้นมะปรางมั้งไม่รู้ เราไม่รู้ชื่อมันเลย มาข้างนี้ก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกันนี่ครับ swimming pool เดี๋ยวจะอาบน้ำวันนี้ร้อนมากเพิ่งมาถึง นี่สระว่ายน้ำบ้านลุงคริส โอ้เดี๋ยวนี้ร้อนจังเลย ดูมะพร้าวโอ้กินหมดแล้วมะพร้าว ต้นมะพร้าว นี่มะพร้าวมาปีกายนี่ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้หมดแล้วหมดแล้วนี่ ลูกเล็กๆเหลือกระปิดกระปอยสงสัยจะกินไปมั่ง นี่ต้นมะพร้าว มาดูทางนี้ กล้วยก็มีกล้วยกล้วยกล้วย นี่สวนกล้วยครับพูดนะ สวนกล้วยต้นกล้วยเห็นหรือเปล่าโอ้ร้อน โอ้นี่ต้นอะไรวะ ต้นปาล์มมั้งนี่นะ โอ้ นี่สวนน้องสาวนะครับที่เพชรบูรณ์นี่ต้นปาล์มโอ้ ปลูกปาล์มเยอะแยะเลยเนาะ มาข้างนี้อีก นี่ก็ต้นปาล์มนี่ทางเข้าห้องน้ำอยู่ข้างนอกมีสองห้องน้ำนี่ ห้องอาบน้ำห้องน้ำด้วยอยู่ข้างนอก นี่สองห้องน้ำ มีต้นอะไรในต้นไผ่มั้งนี่ โอ้สวยดีเลยเนาะ นั่นแหละ มีอะไรบ้างที่นี่ต้นปาล์มเยอะแยะเลย มาดูต้นปาล์มต้นปาล์ม โอ้มีแก้วมังกรด้วย โอ้หนึ่งปาล์มเยอะแยะแท้เนี่ย ต้นปาล์ม มีต้นหมากโอ้นี่ต้นปาล์มเยอะแยะเลย นี่ต้นปาล์มเหมือนกันนี่นะ โอ้ ปาล์มนี่นะ สวนน้องสาวนี่โอ้ต้นปาล์มเยอะแยะ เยอะเลยเขาปลูกไว้เยอะ มาดูแก้วมังกรหนึ่งต้น นี่ลูกแก้วมังกร แก้วมังกร ดูข้างนี้มันเลื่อมตามันเลื่อมตาพี่น้อง โอ้มาเบิ่งฟากนี่ข้างโน้นมัน แสงแดดสะท้อนแสงโอ้ออกเพิ่งออกลูกนี่ ออกลูกอยู่ข้างบนนี่ตัวอะไรมากัดกินไม่รู้เนี่ยนะนี่แก้วมังกร โอ้เป็นหมากเยอะนั่นนี่นะนี่ เป็นหมากหลายๆพี่น้องเอ้ย ว้าว ใช่หมากหมดเลยนะที่ออกดอกออกดอกเลยนะเนี่ย แก้วมังกรนะครับพี่น้อง อันนี้ต้นหมากบ้านเรานั่นนี่นะหมากเขี้ยวนั่นน่ะโอ้มีฮอตต้นหมากปลูกไว้เรียงเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้าปีกายนี่เขามาเคยมาถ่ายทีหนึ่งแล้วเนาะ ปีกายเคยมาถ่ายที่หนึ่งแล้ว กลับมาปีนี้ใหญ่หมดเลย นั่นแหละ ต้นหมากต้นปาล์มแก้วมังกร ไปให้ดูต้นมะขามอยู่หน้าบ้านอีกด้วย นี่ทางเข้าบ้านเขาอยู่นี่นี่นี่บ้านน้องสาวเนี่ยเดี๋ยวกลับมาถ่าย นี่ทางเข้าหน้าบ้านเขา นี่บ้านเขาหลังนี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายต้นมะขามข้างๆมีต้นมะม่วงด้วยเดี๋ยวดูบ้านก่อน นี่เดินเข้ามาหน้าบ้านจะมีดอกไม้เยอะแยะเลย นี่ดูบ้าน บ้านน้องสาวตรงนี้ ปลูกได้5-6 ปีแล้วมั้งเนี่ยเขาปลูกได้5 ปี6 ปีนี่แหละ นานเจ้าของบ้านลุงคลิตเพิ่งมาถึงด้วยกัน ตอนนี้กำลังร้อนอยู่ นี่สัตว์นิสระว่ายน้ำ นี่บ้านลุงคริสนะครับ บ้านลุงคริส ไอ้ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนร้อนนะร้อนร้อนร้อน เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง just arrive โอเคเราไปดู tamarind tree ข้างซ้ายมือนี่คือต้นอะไรนี่ต้น ลำไย ลำไยมั้งตัวนี้ โอ้อันนี้ต้นหมากอันนั้นภาษาลาวเป็น หมากต้องภาษาไทย ต้นกระท่อนตัวนี้นะโอ้กระท่อนกระท่อน นี่ต้นใหญ่จังเลยเนี่ยปลูกได้5-6 ปี มีกระท่อนมีฝรั่งด้วยโอ้เยอะแยะมี everything ไปดูต้นมะขามหน้าบ้าน นี่ทางเข้าหน้าบ้านเข้ามานี่ต้นมะขามหน้าบ้านอันนี้ดอกไม้ เรามาด้วยฟอร์ดคันนี้แหละ มาจากกรุงเทพนะ เพิ่งมาถึง ร้อนไม่ได้อาบน้ำก็เลยถ่ายกันโอ้ต้นมะขามเยอะแยะเลยอันนี้ต้นอะไรต้นขนุนโน่อันนี้ต้นมะกรูด ใช่ไหม ต้นมะเกี้ยงมั้งไม่รู้ มีมะพร้าวข้างหน้าก็มีนะ3 ต้นนี่เพิ่งออกลูกเล็กๆนี่มาดูมะขาม โอ้มะขามลิ้นจี่ลำไยเยอะแยะเลยนู่นเนี่ย นู่นที่ดินเขาเยอะนะ2 ไร่มั้งนี่2 ไร่เดี๋ยวดูต้นมะขามทำไมไม่มีหมาก ไม่มีหมากเลย นี่ใหญ่เลยนะโอ้สูงจังเลยต้นมะขาม ต้นมะขามเด้อพี่น้องต้นมะขามพี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยนี่ต้นอะไรนี่ต้นมะม่วงต้นนี้นะ โอ้อยากไปไว้ที่แคนาดาเด้เนาะ นี่ต้นมะม่วงพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามงามงาม ต้นมะม่วงต้นมะขามอยู่ทางเข้านี่เยอะแยะเลย ต้นมะขามแพทย์หายไปไหนหมดแล้ว นี่ต้นมะขามใหญ่5 ปีเนาะปลูก5 ปีใหญ่ยังเลย เดี๋ยวไปดูที่บ้านรับรองแขกกันบ้านนี่ทางเข้าบ้านเขาตรงนี้ มีบ้านหลังเล็กอีกหลังอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เกสต์เฮาส์สำหรับแขกโอ้นี่ก็ต้นมะขามเหมือนกันนี่ไม่ใช่อันนี้ต้นมะขามป้อม นี่ตัวนี้มะขามป้อมนะครับมะขามป้อม ข้างๆต้นมะขามลงมาต้นมะม่วงอันนี้ต้นอะไรวะต้นปาล์มหรือมั้งนี่ โอ้สวนเขาสวยจังเลยพี่น้องเอ้ยงามแท้งามบ้าอุ่น นี่ดูทางเข้าบ้านเขานั่นนะมาดูข้างหน้า ดูข้างหน้าติดถนนใหญ่ ข้างหน้าเขาติดถนนใหญ่ด้วย นี่มีทุ่งนาด้วยนี่หน้าบ้านเขาเนี่ย แล้วมาดูหน้าบ้านหน่อยนี่ติดถนนทางหลวงเขาเลยนี่โอ้ นี่ทางเข้ามาอย่างนี้โอ้เข้าไปหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะ มีแต่พืชโอ้มีต้นแคด้วยดอกไม้เยอะแยะเลย น่าอยู่จังเลยเนาะ เป็นตาอยู่แท้พี่น้อง คันภาษาอีสานเฮานะ โอ้ย เป็นตาอยู่เนาะ บ้านเจ้านี่เนาะ โถ่ๆๆ นี่มาดูเรือนรับรองหน่อย เขามีข้างเรือนรับรองเขาปลูกอะไรบ้าง เดินเข้ามาก็จะเป็นสองแยกเข้าไปบ้านหลังใหญ่อยู่โน้น เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นบ้านรับรองแขก เราเป็นแขกสงสัยเราจะนอนหลังนี้หรือหลังในไม่รู้ตอนเย็นนี่นะ เข้ามาดูบ้านรับรองแขกก่อน นี่ นี่ เป็นสีอะไรนี่ สีน้ำทะเลผสมสีบัว บ้านรับรองแขก มีเก้าอี้สองอันรับแขกด้วยเหรอ ติดข้างๆ นั้นก็จะเป็นร้านเสริมสวยของน้องสาวอีกคน โอ้ ต้นมะขามต้นนี้ใหญ่แล้ว เรามาปีกายนี้ไม่ใหญ่เลยนี่ โอ้ เยอะแยะเลย มีข่า นี่ โอ้ สวย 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 สวนเขา กล้วยเยอะแยะเลย ข้างนี้มีไดปั่นน้ำ ต้นข่า ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นไผ่ โอ้โห โห โห พี่น้องเอ้ย สะออน สะออนแท้ สะออนว่าพี่น้องชาวลาวเฮาเอ้ย พุ้นนะ อย่าสู่ว่ากระแดะเว้าไทยเด้อ เว้าลาวเว้าไทยปนกัน เพราะว่าอยู่ประเทศไทย จักหน่อยเขาสิว่าเฮาเว้าไทยบ่เป็นเนาะ นี่ต้นกระเจี๊ยบมั้งนี่ Yes แม่นแล้ว ต้นกระเจี๊ยบ ดูหมากก่อน นี่กระเจี๊ยบ นี่ โอ้ อันนี้ต้นอะไร หน้าบ้านเขา โอ้ พี่น้อง สวยงามมาก งามแท้ๆ นี่ในต้นมะขามป้อม คนไทยเรียกมะขามอะไรไม่รู้นะ แต่คนลาวเรียกมะขามป้อม มะขามป้อม หากบ่มีหมากเลยนะพุ้น ติดด้วยมะม่วง ลิ้นจี่ ลำไย อะไรเยอะแยะเลย อ้าว ชมพอประมาณนี้ละร้อน จะเข้าไปดูบ้านเขาแล้ว หน้าบ้านเขา นี่ทางเข้าหน้าบ้านปุ๊บดู นู่น ไกล ประมาณ 100 เมตรมั้งจากถนนมานี่นะ ไกลนะ ตั้งแต่นู่นทางหลวงเข้ามาถึงหน้าบ้าน 100 เมตร ป๊าดโธ่ บ่แม่นใกล้ๆ พุ้นนะ อ้าว ให้ชมทางเข้านี่นะ สวยเลย นี่ทางเข้าบ้านเขาเลยนะ ทางเข้าบ้าน ติดข้างๆ ก็เป็นทุ่งนา ติดภูเขาภูถ้ำเบิกเลยนั่นแหละ เดี๋ยวมันเป็น โอ้ มันเป็นแสง ถ่ายไม่ได้ มันแสงสะท้อน ถ้ำเบิก สิเดินไวหน่อยหนึ่งเด้อ ฮ้อน ให้เบิ่งภาพรวมๆ สวน ไป งามหลายพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งภาพรวมๆ สวนน้องสาวหน่อยหนึ่งนะ โอ้ บ่ธรรมดา นี่ เรามาจบที่สระว่ายน้ำนี่แล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้เราถ่ายหมดแล้วนู่นนะ ให้กวดภาพรวมๆ นี่ ถ่ายมุมสูงให้ดูนิดนึงนั่นแหละ นี่ทางเข้าเรามาโน่น ประตูเป็นตะหน่างอยู่ตรงโน้นนะพุ้น ประตูที่เห็นแมบๆ ตัวน้อยๆ หนึ่งอยู่พุ้น เข้ามาข้างในนี่ก็ สวน บ้านสวน เขาเรียกบ้านสวน มีแต่ผลไม้ครบเลย มะมี่ มะม่วง มะปราง ลำไย มังคุด ต้นปาล์ม ต้นหมาก ต้นพร้าว ต้นกล้วย โอ้ย ครบเยอะแยะ เดี๋ยวจะอาบน้ำจะหน่อยเนี่ย นี่เขามีสระว่ายน้ำด้วย นี่บ้านเขานะ สามห้องนอน หนึ่ง สอง สาม สามห้องนอน มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ให้ดู นี่มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ เดี๋ยวจะอาบน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายสระว่ายน้ำให้ดูนิดหนึ่ง นี่มีสระว่ายน้ำสวยๆด้วยนะ นี่เนี่ย เดี๋ยวจะอาบน้ำจักหน่อย นี่ โอ้ ร้อนแท้ร้อนว่าพี่น้อง นี่มาอยู่มุมนี้สวยดีนี่ สระว่ายน้ำครับ นี่บ้านสวนน้องสาวนี่นะ มาปีกายนี่บ่ได้ถ่ายแบบนี้ สระว่ายน้ำ นี่ อ้าว เขามาขายอะไรอยู่หน้าบ้านนะ หลังจากสระว่ายน้ำแล้ว บัดนี้มันพื้นนี่ พ่อปู่พญานาค มันอย่างนี้นี่ มีศาลเล็กน้อยอยู่ข้างมันสวยงามเลยนี่ นี่ท้าวศรีลิ นี่ก็ พวงมาลัยบังอ่านไม่ออก นาคราช สิริจันทร์นาคราชวะ สิริจันทา นี่นะ โอ้ วังพญานาคเพิ่นพุ้นนะ นี่ก็อยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่ อันนี้นั่นดิ สร้างเรือนให้หอนั่นก็สวยงามมาก ดูนะ ติดสวยงามจังเลยครับ ตอนเย็นจะมีไฟด้วยได้นี่นะ ติดกับสระว่ายน้ำนี่แหละข้างบ้าน นี่ มุมทางไกลก็จะประมาณนี้แหละสวน นี่เห็นเบิ่งมุมนี้สวยงามมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ เพราะว่าจะให้ดูวิวของสวนของน้องสาวนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเด้อ ขอบอกขอบใจ FC ที่ติดตามชม Savang Channel โอ้ เบิ่งหน้ายูมันร้อนเนาะ เดี๋ยวไม่เห็นหน้าชัดไหม ร้อนมาก เพิ่งมาถึง ซึ่งมาจากกรุงเทพฯ มาถึงแล้วก็ถ่ายเลยนะ อ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเป็นจั่งใด สิมีอีหยังเนาะ โอเค บ๊ายบาย